ทุกท่านครับผมจะ ให้อุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะครับทุกท่านรู้ไหมว่า เนี่ยหลังจากที่เราเรียนกันแล้วใช่ไหมครับท้ายที่สุดเราจะต้องมีจุดจบของมนุษย์แหละ เราจะรู้สึกซ่าเราจะรู้สึกยิ่งใหญ่เราจะรู้สึกว่าเราเท่แค่ไหนในดุนยาท้ายที่สุดเราต้องไปจบที่ตรงนี้ครับ ตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใกล้จะเสียชีวิต ท่านนบีได้ เอ่ยประโยคหนึ่งว่าอินนัลเมาตละซักรอต แท้จริงแล้วความตายเนี่ยละซักรอต เจ็บปวดมาก เจ็บปวด คือที่สุดของความเจ็บปวดนั่นก็คือความตายใช่ ดังนั้น อุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่าการที่วิญญาณออกจากร่างอ่ะ เสมือนการที่เราเนี่ยกำต้นหนามแล้วก็เรากำแล้วก็เราดึงออกมา เหมือนกับเรากำต้นกระบองเพชรถูกไหมครับเรากำทั้งสองมือเลยเนาะ แล้วก็ ให้เพื่อนเราเนี่ยดึงกระบองเพชรออกจากมือในสภาพที่เรากำลังกำนั่นแหละคือความเจ็บปวดของละสักคารอต คือวิญญาณออกจากร่างดังนั้นวิธีแก้เรื่องนี้นะ เราต้องจากไปในสภาพฮุสนุลคอติมะห์เป็นอย่างมาก ผมได้มีโอกาสอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดเลย ได้มีโอกาส สอนกะลิมะชะฮาดะห์แล้วก็ได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้กับคนที่จากโลกนี้ไป แบบต่อหน้าต่อตาเลยแล้วก็จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ นะคือเขาเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วก็หมอฉีดยาเข้าไปคือไม่รู้สึกตัวแล้ว แล้วก็คือจากไปในสภาพที่ก็คือจากไปแบบไม่ต้องชัก แล้วผมก็อยู่ในเหตุการณ์ที่โรงพยาบาล ทุกท่านรู้ไหมว่า ขนาดเขาไม่รู้สึกตัวนะแต่เขาก็จะกระดกลิ้นเนี่ยในวินาทีสุดท้ายอ่ะผมก็สอนมุจับไปเต็มที่ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ แล้วก็ พอเขาแบบเขากระดกลิ้นปุ๊บเขาก็อ้าปากกันเนาะกระดกลิ้นปุ๊บแล้วก็เขาก็ ยกตัวนิดนึงเหมือนกับชักวินาทีสุดท้ายอ่ะ แล้วเขาก็จากไป ทันใดนั้นน้ำตาไหลออกมา ทั้งที่หมอว่าไม่รู้สึกตัวไม่อะไรแล้วนะเพราะว่าคืออยู่ ICU มาหลายวันละ แต่ มีน้ำตาออกมามันคือความเจ็บปวดมากๆดังนั้นผมอยากจะให้กำลังใจกับท่านอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เราอยู่ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ เราจะโดนใครรังแก เราจะโดนบททดสอบมากมายสักแค่ไหนก็ตามจงอดทน ใครทำไม่ดีกับเราเราอย่าทำกลับให้อภัยผู้คน ขออภัยโทษกับเราเยอะๆ เพื่อที่วันที่เราจากไปบนโลกใบนี้ เราจะได้จากไปในสภาพที่สวยงามอัลลอฮุมะญะอัลนามินฮุสนิลคอติมะห์ นี่คือสิ่งที่เราต้องการมากๆเชคอับดุลอาซีซบินบาซ ได้ กำชับให้กับเราอ่านดุอาในท่าสุญูดว่าอัลลอฮุมะญะอัลนีมินฮุสนิลคอติมะห์ ว่าอัลลอฮ์โปรดให้ฉันตายจากไปในสภาพที่ฮุสนุลคอติมะห์การจากไปที่สวยงาม ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและก็ขอดุอาให้ทุกท่านเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเต็มไปด้วยอามานการงานที่ดีแล้วก็ทำให้ วันสุดท้ายที่ท่านอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยจากไปอย่างสงบ แล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานแต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าท่านสนใจเนื้อหาดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามเข้ามา แล้วก็ ใครที่อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมกดลิงก์เข้ามานะครับก็ลงทะเบียนต้องการที่อยากจะปรึกษาฟรีหรือเรียนฟรีผมมีคอร์สฟรีเยอะแยะเลยให้กับทุกท่าน หวังว่าทุกท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลง และจะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ